ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก 156 ของแก้กันอย่างละสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะสามอย่างเหล่านี้ คือราคะความกำหนัดยินดี โทสะความคิดประทุษร้าย โมหะความหลง นี้แหละคือธรรมะสามอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะสามอย่างที่ควรเจริญเพื่อละธรรมะสามอย่างเหล่านี้ คืออสุภะความกำหนดหมายถึงสิ่งที่ไม่งาม ควรเจริญเพื่อละราคะ เมตตาคือไมตรีจิตคิดจะให้ผู้อื่นเป็นสุขควรเจริญเพื่อละโทสะ ปัญญาความรอบรู้ตามความเป็นจริง ควรเจริญเพื่อละโมหะ นี้แหละธรรมะสามอย่างที่ควรเจริญเพื่อละธรรมะสามอย่าง หมายเหตุ พระพุทธภาษิตแห่งเดียวกันนี้แสดงถึงธรรมะสามอย่างที่ควรเจริญเพื่อละธรรมะสามอย่างอีก9ชุด คือ 1. ควรเจริญกายสุจริตเพื่อละกายทุจริต ควรเจริญวจีสุจริตเพื่อละวจีทุจริต ควรเจริญมโนสุจริตเพื่อละมโนทุจริต 2. ควรเจริญเนกขัมมวิตกคือความตรึกในการออกจากกาม เพื่อละกามวิตกคือความตรึกในกาม ควรเจริญอพยาปาทวิตกคือความตรึกในการไม่ปองร้ายผู้อื่นเพื่อละพยาปาทวิตกความตรึกในการปองร้ายผู้อื่น ควรเจริญอวิหิงสาวิตกความตรึกในการไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพื่อละวิหิงสาวิตกคือความตรึกในการเบียดเบียนผู้อื่น 3. ควรเจริญเนกขัมมสัญญาความกำหนดหมายในการออกจากกามเพื่อละกามสัญญาคือความกำหนดหมายในกาม ควรเจริญอพยาปาทสัญญาคือความกำหนดหมายในการไม่ปองร้ายเพื่อละพยาปาทสัญญาความกำหนดหมายในการปองร้าย ควรเจริญอวิหิงสาสัญญาความกำหนดหมายในการไม่เบียดเบียนเพื่อละวิหิงสาสัญญาความกำหนดหมายในการเบียดเบียน 4. ควรเจริญเนกขัมมธาตุธาตุคือการออกจากกาม เพื่อละกามธาตุหมายถึงธาตุคือกาม ควรเจริญอพยาปาทธาตุธาตุคือการไม่คิดปองร้าย เพื่อละพยาปาทธาตุหมายถึงธาตุคือการคิดปองร้าย ควรเจริญอวิหิงสาธาตุ ธาตุคือการไม่เบียดเบียนเพื่อละวิหิงสาธาตุหมายถึงธาตุคือการเบียดเบียน ธาตุในที่นี้สะกดด้วยทอทงนะครับ 5. ควรเจริญอนิจจสัญญาความกำหนดหมายว่าไม่เที่ยงเพื่อละอัสสาททิฏฐิความเห็นด้วยความพอใจ ควรเจริญอนัตตสัญญาความกำหนดหมายว่าไม่ใช่ตัวตนเพื่อละอัตตานุทิฏฐิ ความตามเห็นว่าตัวตน ควรเจริญสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเพื่อละมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด 6. ควรเจริญมุทิตาความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเพื่อละอรติความไม่ยินดีหรือความคิดริษยา ควรเจริญอวิหิงสาความไม่เบียดเบียนเพื่อละวิหิงสาความเบียดเบียน ควรเจริญธรรมจริยาการประพฤติธรรมเพื่อละอธรรมจริยาการประพฤติไม่เป็นธรรม 7. ควรเจริญสันตุทิตาความสันโดษคือยินดีเฉพาะของของตน เพื่อละอสันตุทิตา ความไม่สันโดษคือไม่ยินดีเฉพาะของของตน ควรเจริญสัมปชัญญะความรู้ตัว เพื่อละอสัมปชัญญะความไม่รู้ตัว ควรเจริญอปิชตาความปรารถนาน้อยเพื่อละมหิจฉตาความปรารถนามาก 8. ควรเจริญโสวจัสสตาความเป็นผู้ว่าง่ายเพื่อละโทวจัสสตาความเป็นผู้ว่ายาก ควรเจริญกัญญาณมิตตตาความเป็นผู้คบเพื่อนดีงาม เพื่อละปาปมิตตตาความเป็นผู้คบเพื่อนชั่ว ควรเจริญอานาปานสติ คือสติกำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อละเจสโตวิเขปะความฟุ้งซ่านแห่งจิต 9. ควรเจริญสมถะการทำใจให้ตั้งมั่นเพื่อละอุทธัจจะความคิดฟุ้งซ่าน ควรเจริญสังวระ ความสำรวมระวังเพื่อละอสังวระ ความไม่สำรวมระวัง ควรเจริญอัปปมาทะความไม่ประมาทเพื่อละปมาทะความประมาท ข้อความจากจักกนิบาตอังคุตระนิกาย 157 สุราเป็นเหตุให้ละเมิดศีลข้ออื่นๆ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้วแม้เราก็ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินข้อที่ว่าบุรุษละเว้นเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยแล้ว ถูกพระราชาจับฆ่าหรือจองจำในประเทศหรือลงโทษอย่างอื่นตามควรแก่เหตุเพราะเหตุที่มีเจตนาเว้นจากที่ตั้งแห่งความประมาทคือการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย โดยที่แท้กรรมชั่วของบุรุษนั้นต่างหากที่ประกาศว่าบุรุษนี้ประกอบเนืองๆซึ่งที่ตั้งแห่งความประมาท คือการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย จึงฆ่าหญิงบ้างชายบ้าง จึงถือเอาสิ่งที่เขาไม่ให้จากบ้านบ้างจากป่าบ้างด้วยอาการแห่งขโมย จึงก้าวล่วงในภริยาของผู้อื่นในบุตรีของผู้อื่น จึงหักรานประโยชน์ของคฤหบดีบ้างบุตรของคฤหบดีบ้างด้วยการพูดปด เขาย่อมถูกพระราชาจับฆ่าหรือจองจำในประเทศหรือลงโทษอย่างอื่นตามสมควรแก่เหตุ เพราะเหตุที่ตั้งแห่งความประมาท คือการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย ท่านทั้งหลายเคยได้เห็นได้ฟังอย่างนี้บ้างหรือเปล่า ภิกษุทั้งหลายจึงตอบว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายเคยได้เห็นเคยได้ฟังและจักได้ฟังพระเจ้าข้า ข้อความจากปัญจกานิบาตอังคุตระนิกาย 158 เวทนา2ถึง108 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมะปริยายที่เรียกว่าปริยาย108แก่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงฟัง ธรรมปริยายที่เรียกว่าปริยาย108เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เวทนาสองเราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนาสามเราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนาห้าเราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนาหก เราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนา18เราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนา36เราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนา108เราก็กล่าวไว้โดยปริยาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนาสองเป็นไฉน เวทนาสองคือเวทนาทางกายและเวทนาทางจิต นี้เรียกว่าเวทนาสอง เวทนาสามคือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่ทุกข์ไม่สุข เวทนาห้า คือสุขินทรีย์ หมายถึงธรรมะที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความสุขกาย ทุกขินทรีย์หมายถึงธรรมะที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความทุกข์กาย โสมนัสสินทรีย์ ธรรมะที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความสุขใจ โทมนัสสินทรีย์ธรรมะที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความทุกข์ใจ อุเปกขินทรีย์ธรรมะที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความรู้สึกเฉยเฉย เวทนาหกคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือไม่ทุกข์ไม่สุขที่เกิดจากสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ เวทนา18คือโสมนัสสูปวิจารหก หมายถึงอาการที่จิตท่องเที่ยวไปในอารมณ์หกด้วยความสุขใจ โทมนัสสุปวิจารหก อาการที่จิตท่องเที่ยวไปในอารมณ์หกด้วยความทุกข์ใจ อุเปกขูปวิจารหก อาการที่จิตท่องเที่ยวไปในอารมณ์หกด้วยความรู้สึกเฉยเฉย เวทนา36คือโสมนัสความสุขใจ ที่อาศัยเคหสิตะหรือบ้านเรือนหกอย่าง โสมนัสที่อาศัยการออกจากกามเนคขมสิตะหกอย่าง โทมนัสความทุกข์ใจที่อาศัยบ้านเรือนหกอย่าง โทมนัสที่อาศัยการออกจากกามหกอย่าง อุเบกขาหรือความรู้สึกเฉยๆในอารมณ์ที่อาศัยบ้านเรือนหกอย่าง อุเบกขาที่อาศัยการออกจากกามหกอย่าง เวทนา108คือเวทนา36ที่เป็นอดีตล่วงแล้ว เวทนา36ที่เป็นอนาคตยังไม่มาถึง เวทนา36ที่เป็นปัจจุบันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ข้อความจากสังยุตตนิกายสลายตนะวรรค หมายเหตุคำว่าปริยายแปลว่าไปโดยรอบถือเอาความว่าในหรือเรื่องราว คำว่าธรรมปริยายคือนัยยะของธรรมะกล่าวไว้โดยปริยายคือกล่าวไว้โดยในหรือโดยประการหนึ่ง และสำหรับอารมณ์หกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือสิ่งที่ถูกต้องได้ด้วยกาย และธรรมารมณ์คือสิ่งที่รู้ได้ด้วยใจ 159 เน่าในคืออะไร ดูก่อนกิมมิละ ความเป็นผู้เน่าในเป็นไฉน ดูก่อนกิมมิละ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ต้องอาบัติที่เศร้าหมอง คืออาบัติหยาบ อาบัติหนักประเภทสังฆาทิเศษ ข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ออกจากอาบัตินั้นตามควรแก่รูป นี้เรียกว่าความเป็นผู้เน่าใน